อย่างที่อินบอกว่าอินก็ วางภาพ เต้าหู้ที่มาจากหมีเนี่ยเป็นตัวละครที่สะอาดดู ดูลงตัวครับก็มีความตั้งใจในการแบบทำหุ่นให้มันดูลงตัวด้วย ป๊าป๊าเนี่ยจริงๆแล้วเป็น เป็นตัวแทนของ ของรุ่นผู้ใหญ่เลยนะ เอ่อตอนแรกไม่เข้าใจเลยตอนแรกไม่เข้าใจเลยก็ ต้องชวนดูชวนคุยอธิบาย
อินรู้สึกไงว่าเรื่องนี้เราดูเปลืองตัวมากเลยอ่ะ
ครับเอ่อรู้สึกเปลืองตัวจริงๆครับก็โป๊ครับก็เขินเหมือนกันครับผม
เออ เราเราต้องเตรียมตัวยังไง
ไม่งั้นพี่ถาม เออ
เออเราต้องเตรียมตัวยังไง
ก็ ช่วงนั้นก็ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะแล้วก็คุมน้ำหนักพอสมควรเลยครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตัวหมีที่กลายมาเป็นคนเนี่ยมันก็อยากให้มันสะอาดที่สุดเข้ารูปแล้วก็ perfect มากที่สุดอย่างเงี้ย
น้อยชิ้นกี่ชิ้น
อ่าแทบไม่มีสักชิ้นเลย
อะไรบ้างคะลูก
อืม
ตอนตกระเบียงไม่เหลือสักชิ้นเลยครับ
อันนี้คือเรื่องจริงเหรออิน
ไม่จริงไม่จริงอ่ามีกางเกงแต่ว่าก็เป็น ซี จี ช่วยครับ
อืมจริงๆเราเขินมาทั้งกองเขามีเสื้อผ้าใส่แต่เราคนเดียวที่จะต้องแบบว่า เหลือชิ้นเดียวอ่ะ
เขินครับคือปกติต่อให้ถอดเสื้อกางเกงก็ยังจะมีใช่ไหมครับอันนี้มันจะเหลือแค่ แค่แบบว่าเหมือนบ็อกเซอร์ครับมันก็จะรู้สึกวิววิวหน่อยครับ
มันชินมาเพราะปกติเราจะเป็นแบบว่าภาคพื้นทะเลแต่อันนี้คือต้องเป็นภาคพื้นในกองถ่ายอ่ะ
ยังไม่ชินครับ
พอเราเห็นหุ่นหุ่นหุ่นเราที่เราเออ firm มาฟิตมาเนี่ยเห็นในเห็นในละครแล้วเรารู้สึกโอเคไหมอิน
ก็ก็ชอบนะครับอย่างที่อินบอกว่าอินก็อ่าวางภาพ อ่าเต้าหู้ที่มาจากหมีเนี่ยเป็นตัวละครที่สะอาดดู ดูลงตัวครับก็มีความตั้งใจในการแบบทำหุ่นให้มันดูลงตัวด้วย
เออจริงๆเวลาเวลาเวลาเราลงรูปอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบเออแต่กลายเป็นกระแสฮือฮาตลอดเลยเวลาไปเที่ยวทะเล
คือจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะครับเวลาอินไปที่ทะเลเวลาเราไปเล่นทะเลเราต้องถอดเสื้อเล่นทะเลอยู่แล้วไงฮะเราก็ถ่ายรูปลงเป็นแบบปกติเลยแต่อินอาจจะเป็นคนชอบไปทะเลมากๆเลยก็เลยแบบมีเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลไปแล้ว
ยังไงอินจริงๆเราห่วงผิวมากขนาดนี้แล้วเวลาเราไปทะเลมันต้องเจอแดดเจออะไรสารพัดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทาครีมกันแดดครับแล้วก็ทา after sun อะไรอย่างเงี้ยคืออินแค่รู้สึกว่าความเป็นนักแสดงนอกจากข้างในที่ต้องดีแล้วอะเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมหน้าตาก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะมันเป็นอาชีพเราใช่ไหมครับก็พยายามจะดูแลให้มันให้มันดีที่สุดดีที่สุดครับ
เรามาคุยเรื่องแบบว่านักธุรกิจกันบ้าง
ครับ
เป็นยังไงบ้างเจ้าของวิลล่า
เหนื่อยครับ <laughs> สนุกครับสนุกตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างแล้วครับโครงการ Community Mall ชื่อ Ours ครับ O U R S อยู่ที่ซอยเจริญนครสิบครับเดี๋ยวเปิดใกล้เปิดมาแล้วเดี๋ยวเปิดแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
อันนี้อินลงทุนไปเท่าไหร่อ่ะ
อินทำไม
ก็เกือบหมดหน้าตัก <laughs>
เราตัดสินใจเร็วเออเราตัดสินใจเร็วไปไหมในการลงทุนทำธุรกิจตัวนี้
ทำไมถึง
จริงๆไม่เร็วครับจริงๆเคยให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อก่อนอยากทำเป็น boutique hotel อะครับ แล้วพอโควิดมาหลายปีเราก็เลยโอเคนักท่องเที่ยวยังไม่ได้มาเราก็เลยไม่ได้รอเราก็เลยเปลี่ยนธีมเป็น community mall เน้นเรื่องของอาหาร hang out มีสวนก็จะมีร้านดังๆรวมกันมาเป็นสิบร้านเหมือนกันครับแล้วก็มีสวนมีหมูกระทะมีชาบูมีร้านขนมมีเสื้อมีเยอะแยะเลยครับผมก็ก็อยากให้มากันครับ
ย้อนกลับไปคืออินศึกษามายังไงถึงได้แบบว่ามีวันเนี้ยหมายถึงว่าวางแผนมากี่ปีอะไรยังไง
เออก็วางแผนมา มาถ้าเรื่องนี้ก็จริงๆต้องบอกว่าคุณพ่อคุณพ่อก็ปูมาตลอดอยู่แล้วครับเพราะว่ายังไงป๊าป๊าก็ยังอยากให้กลับไปทำธุรกิจอสังหาครับแต่ว่าก่อนหน้านี้อินไม่มีโอกาสเพราะว่ายังไม่ใช่โควิดก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างใช่ไหมครับพอโควิดมาเรื่องนี้ก็เข้ามาเลยป๊าก็โยนมาแล้วว่าต้องทำพอต้องทำเราก็เลยไปทำการบ้านว่าเออที่ประมาณนี้ location ประมาณนี้ไซส์ประมาณนี้เราทำอะไรดีอย่างเงี้ยครับก็ก็เลยออกมาเป็นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จอันนี้เดี๋ยวปีหน้าก็ก็จะมีต่อครับ
เหนื่อยไหมคะอินเครียดไหมคะ
มีทำ
เครียดครับเหนื่อยครับเพิ่งเพิ่งมาเครียดหลักๆเมื่อแบบเนี่ยเดือนนี้เลยครับคือก่อนหน้านี้อินทำ คือมันไม่ใช่งานอดิเรกด้วยครับมันเป็นงานเต็มตัวทุกธุรกิจเลยครับก็เลยเริ่มเครียดเริ่มแบบ จะต้องไปหาจิตแพทย์
ยังไงนะจิน
ไปปรึกษาเหรอหรือยังไง
เริ่ม ไปนี่นัดแล้วแต่ยังไม่ได้ไปคือล่าสุดนัดแล้วเราก็เบี้ยวเพราะว่ารู้สึกว่าเออไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ยังอยากไปคืออินมีอาการ นอนแล้วสะดุ้งตื่นเงี้ยครับหกโมงเช้าก็จะตื่นมาแล้วเพราะว่าเหมือนสมองมันไม่ยอม shutdown ก็ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวไปหาคุณหมอดีกว่า
อ๋อก็คือสมองมันคิดงานตลอดเวลาเหรอ
เป็นนานหรือยังคะ
ใช่ครับใช่
มันเป็นมานานยังไงอิน
มันเป็นอุ้ยมันเป็นนิสัยอินมานานแล้วครับ ตั้งแต่แบบนานแล้ว
หรือว่าด้วยความที่
ประมาณกี่ปีแล้วอะ
แล้วแต่เราก็ยังคิดว่าเราไม่เป็นอะไร
เรารู้สึกว่า alert
คือ เราพอรู้ครับเพราะว่าคนรอบข้างจะพอรู้ว่าเราทำงานตลอดเวลาเลยโดยเฉพาะอย่างร้านขนมของ In Holiday Pastry พอมันเกี่ยวกับเรื่องขนมของกินเข้าปากคนอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องจริงจังและตั้งใจเพราะว่ามันต้องถูกสุขลักษณะอร่อยคือต้องทำให้ดีที่สุดอะครับ
แต่ด้วยความที่พื้นฐานอินเป็นคน alert ตลอดเวลาหมายถึงว่ามี energy ตลอดเวลามันเคยถามเคยดูตัวเองไหมหรือว่าเคยประเมินตัวเองไหม
ก็ก็เคยครับจริงๆคนรอบข้างก็จะคอยบอกตลอดอยู่แล้วว่าว่า alert ครับผม
แล้วมันไม่เหนื่อยเหรอลูกเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับก็อินอินแอบคิดว่าถ้าเดี๋ยวผ่านปีนี้ไปถ้าหลายๆธุรกิจเสร็จก็ อาจจะพักลงบ้างครับอาจจะพักลงบ้าง
ที่มันมีเอฟเฟกต์อะไรกับตัวเองกับร่างกายตัวเองทำให้ตัวเองรู้สึกว่าต้องไปหาหมอแล้วแหละไม่ได้แล้วปล่อยไปปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ก็ มันมันไม่หยุดอะครับพี่หนุ่มคือ มันไม่หยุดจนเหมือนกับว่าอินอินเคยอยู่อยู่บ้านแล้วรู้สึกมันเป็นอาการขาหายอะครับ ที่เดินเดินแล้วขาหายไปเลยเราล้มลงอะแต่เหมือนกับว่ามันมาจากความเครียดเนี่ยมันเริ่มมันมันเริ่มเป็นอาการที่ประมาณเนี้ยก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราไปหาหมอดีกว่า
แล้วพอเรามีอาการแบบนี้ที่บ้านว่ายังไงบ้างครับอิน
ก็นี่แหละครับที่บ้านก็เป็นคนแนะนำว่า คือจริงๆที่บ้าน
ต้องไปหา
พยายามอยากให้พักอยู่แล้วก็ทุกคนก็พยายามพูดทุกคนแหละครับพูดว่าให้พักให้พักแล้วว่าโอเคเดี๋ยวเราขอผ่าน ผ่านช่วงนี้ไปก่อนทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักมากขึ้นครับ
อืม แสดงว่าปกติคือพื้นฐานอินเป็นคนที่ energy เยอะมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคนชอบทำงานตั้งแต่เด็กอะครับอ่าพออินเริ่มทำสิ่งที่อินรักอย่างเช่นนักแสดงอย่างเช่นร้านขนมอย่างเงี้ยพออินเริ่มทำปุ๊บอินจะได้เพื่อนที่ดีได้หุ้นส่วนที่ดีเข้ามาชวนกันตลอดเลยอย่างพออินเริ่มทำร้านขนมปุ๊บที่ step ต่อไปเริ่มทำร้านหมูกระทะได้เนี่ยก็เพราะว่ามีหุ้นส่วนมาชวนทำต่ออย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ มีหุ้นส่วนใหญ่เข้ามา ซื้อกิจการเราแล้วก็ปีหน้าก็เป็นเรื่องของการขยายสาขาครับผม
อินรู้สึกไหมว่าอินค่อนข้าง success ในการทำงานทุกทุกด้านเลยไม่ค่อยแบบมีอะไรที่พลาดจากเป้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่ก็น่ากลัวนะครับเคยเคยมีคนบอกเหมือนกันครับว่าถ้าอินพลาดแล้วเดี๋ยวจะน่ากลัวเพราะว่าอินยังไม่เคยพลาด
แล้วอินมีภูมิคุ้มกันตรงนั้นยัง
ว่าไงเออ
พยายามทำใจไว้นะครับคือพยายามพยายาม คิดเผื่อไว้คิดเผื่อไว้แต่ว่า แต่ก็พยายามจะให้ให้มันดีที่สุดนะครับที่อาจจะไม่ได้ตั้งเป้ามากมายเป็นเรื่องของตัวเงินแต่เหมือนกับว่าพอจะทำทำอะไรแล้วอยากให้ให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
เวลาทำงานกับพ่อเนี่ยด้วยความต่างของวัยวัยของเรากับวัยของพ่อเนี่ยเคยมีความคิดที่ต่างกันบ้างไหมแล้วขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีก็ วัยมันมันเหมือนทำงานกับผู้ใหญ่ในวงการเลยครับคือผู้ใหญ่เนี่ยมากประสบการณ์เราต้องเคารพในตรงนั้นแล้วก็ เขาเก่งกว่าเราอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าบางทีเราก็อยากมีมุมมองใหม่ๆไปนำเสนอเขาอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ความเข้าใจกันแหละเราการทำงานผู้ใหญ่ว่าดีนะมันนอกจากคือพอเป็นเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่จะชอบเรียกร้องให้ผู้ใหญ่เข้าใจเด็กแต่ถ้าได้ทำงานกับผู้ใหญ่จริงๆแล้วเราก็ต้องเข้าใจผู้ใหญ่เหมือนกันเพราะมันก็แค่ต่างวัยแต่ว่าถ้าเข้าใจกันได้จะแบบจะจะช่วยกันได้เยอะมากเลยครับเอาความคิดใหม่ๆของเราไปใส่กับประสบการณ์ของเขาอย่างเงี้ยมันไปได้ไกลกว่าเด็กทำเองหรือผู้ใหญ่ทำเองเยอะมากเลย เวลาอินทำงานอินจะแยกอยู่แล้วครับว่า ถ้าทำงานคือทำงานเลยครับแล้วพอกลับบ้านก็สมมติถ้าเลิกงานหรือกลับบ้านก็คือจบเลยก็ก็จะไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันต่อให้เราเถียงกันเรื่องทำงานมาก็ก็หายเลยทันทีเพราะว่ามันก็คือเรื่องงานมันไม่เราเราทุกคนตั้งใจทำให้งานดีอยู่แล้ว
สถานะความสัมพันธ์ระหว่างคำว่าพ่อกับกับเรื่องของงานคือแยกแยะแยกแยกกันชัดเจนกลับบ้านก็เป็นพ่อลูกกันเหมือนเดิม
ยิ่งยิ่งทำงานด้วยกันยิ่งกลายเป็นว่ารู้สึกแบบโชคดีมากเลยรู้สึกว่าสนิทกับป๊าขึ้นทุกวันแล้วก็รักกันมากขึ้นทุกวันเลยเพราะว่ามีโอกาสได้ทำงานด้วยกัน
คือพี่อยากรู้ว่าพ่อได้ดูละครคุณหมีปาฏิหาริย์หรือยัง
ดูแล้ว
มีคอมเมนต์อะไรมาบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ป๊าป๊าเนี่ยจริงๆแล้วเป็น เป็นตัวแทนของ ของรุ่นผู้ใหญ่เลยนะ เอ่อตอนแรกไม่เข้าใจเลยตอนแรกไม่เข้าใจเลยก็ ต้องชวนดูชวนคุยอธิบาย แล้วก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ยอมรับมากขึ้นตอนแรกก็จะแบบไม่ไม่อยากดูขนาดเราเป็นลูกเล่นเองเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้อยากดูหรอกครับแต่ว่าก็จะเห็นแล้วแหละว่าว่าแววตาหรือว่าท่าทางเนี่ยมันไม่เข้าใจเหมือนละครทั่วไปที่เราเคยเล่นมาก่อน
คือป๊าป๊ายังไม่ไม่เข้าใจคำว่าซีรีส์วายใช่ไหมแต่ตอนแรก
ใช่ใช่ตอนแรกไม่เข้าใจเลย
ๆมีมีต่อต้านบ้างไหมแบบคัดค้านบ้างไหมเราได้มีปรึกษาพ่อมาไหมก่อนที่จะมารับซีรีส์เรื่องนี้อิน
ก็จะจะคุยกับที่บ้านอยู่แล้วครับเวลาจะทำอะไรก็ตามก็ อืมไม่ถึงขนาดคัดค้านครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบ สนับสนุนเต็มที่เหมือนเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยในตอนแรกนะในตอนที่เขายังไม่ได้เข้าใจเขาก็ยังจะลังเลว่าเอ๊ะทำไมถึงมีละครประเภทนี้แล้วมันก็คือในมุมมองของของวัยเขาอะ
อืม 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 เขาอาจจะกลัวเรื่องภาพลักษณ์ด้วยแบบว่าต่อไปเราอาจจะเขาจะปูความหวังว่าเขาอินอินจะเป็นเอ่อนักธุรกิจมามาทำงานให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าเอ้ยมันจะติดภาพลักษณ์นี้ไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ ไม่แน่ใจเป็นไปได้แต่ไม่ไม่เคยถามเหมือนกันแต่อีแค่คิดว่ามันเป็นเรื่องของ generation มากกว่าคนเรามันโตในในในวัยที่แตกต่างกันอินก็เข้าใจเขาสุดท้ายเราคุยกันเขาก็เข้าใจอินตอนนี้เขาแบบเขารู้ทุกอย่างเลยสมมติใน
อืม
Twitter มีอะไรเขาเเป็นคนเดินมาบอกอินเอง
อวยพรสงกรานต์นิดนึงได้ไหมคะ
นะครับ ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับในช่วงสงกรานต์นี้ถ้าเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับถ้าต้องขับรถก็ขับรถด้วยความระมัดระวังถ้าต้องรวมตัวกันก็ตรวจ เอ ที เค กันก่อนอย่างน้อยให้เรารู้ว่าทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดช่วงสงกรานต์นี้ที่สำคัญก็ฝากดูละครคุณหมีปาฏิหาริย์ด้วยนะครับสงกรานต์ด้วยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงตื่นขึ้นมา แต่สิ่งเดียวที่ผมจำได้ตั้งแต่ลืมตาก็คือ หน้าของพี่นัท
มึงเป็นใครนะฮะ มึงเข้ามาทำไม มึงจะเอาอะไร
มึงยอมให้มันอยู่บ้านจริงใช่ไหมเนี่ย
ยังไงกูก็ไม่ไว้ใจมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้มันวางแผนอะไรไว้อีกเปล่า มึงทำอะไรเนี่ย ไอ้เต้าหู้ทำไมไม่ใส่กางเกง
กางเกงใส่ยังไงเหรอฮะ
กูจะยอมแพ้ได้ยังไง มึงมาจีบกูก่อน แล้วกูเองก็มั่นใจว่ากูเองก็มีดีไม่แพ้ใคร
แค่ยอมรับว่าชอบผู้ชายยังไม่กล้าเลย ที่แท้ก็หนีความจริงทั้งแม่ทั้งลูก
ต่อให้ไม่มีใครบนโลกเข้าใจพี่นัท ผมจะคอยเข้าใจพี่นัท คอยอยู่ข้างพี่นัทเองนะฮะ
จะรอวันที่เธอรู้ใจ ว่าเธอยังมีใคร
ขอบคุณนะ
อยู่ตรง
ที่อยู่ข้างๆกูในเวลาแบบนี้
นั้น แอบมองดูเธอและไม่คิดจะไว้วัน
กูดีใจนะที่มีมึง
คุณหมีปาฏิหาริย์เร็วๆนี้
เธอจะหันมองฉันที่ยังเฝ้ารอ
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus